ไม่ใช่เรา
อย่ามันนั่นเด้เพื่อมันยากนำทางเฮา
แล้วเพื่อนรถเต้น
แม่น
หาถุงยางมาเทสังคนเนาะ เพราะว่าใส่ว่าเฮ้ย เอาเราบ่ได้
ไปแล้วจ้ะ
ยังเหลือดวดเนาะดวดสองมัด
แม่นกับบินพร้อม
มาจ่ายเงินเราออกไปเลยเว้ยเนาะ
ปู6 2 โลบ่
เอาเพิ่นเอามา
เพิ่นเอามาแล้วแม่น
เอามาแล้วยังเหลือแต่ลวดสองมัดกับใบบิน
กับใบบินพร้อมเด้อ
เบิดเท่าไหร่
เออ
แป้น 10 แผ่น ไอ้เด็กเส้นนี่25
25
อันนี้20 เส้น
20 เส้น
ลวดสองมัดตะปู2 โล จะเป็นเงิน เลขที่ออกสิเท่าไหร่เนาะ
แม่น
เบิ่งน้ำการไปพี่น้องไอ้
นี่บ่ คือไม่นะ
ฮะบ่แม่น
ฮะ
บ่แม่นได้
มีหยังสั่นนี่นะ
บ่เสียงบ่ตรงตลาดห้านทองว่ะตรงข้ามตลาด
แม่นบ่
โดย บ่มีห้านทอง
คือมีหันทองจ้ะ
อ่ะเนาะกราบสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลัง
มีไม้แป้น
มีไม้แป้นอยู่ครบเบิดอยู่นี่แต่ว่าบ่เสียงว่าไปจ่ายอยู่หั่นแหละเนาะ
จ่ายพุ่นเลย
บ่เสียงเพิ่นสิฝากไม้เมื่อน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่น เอาใบบินให้เนาะเมื่อกี้นี่
เพิ่นว่าต้องข้ามกับห้านทองใช่บ่เพิ่นว่า
แม่น มันข้ามหน้าห้านตลาดได้เพิ่นว่านะ อ่ะวันนี้ทางสบุญก็เข้ามาตลาดโรงเรียนพี่น้องเลยมาหาซื้อไม้แป้นเนาะอีกห้านโตใกล้ๆบัดมีไม้อยู่แต่บ่มีไม้แป้นที่ว่าเขาต้องการ โอ้ยเนาะว่ะ จะได้โทรหาทางบ่ได้แหละเพราะว่าบ่ได้เราบอกว่าห้านอยู่ใกล้ๆหันก็มีแล้ววะ
เออ
เลยห้านตัวเราแนะนำว่าบ่มีไม้แป้นที่เขาต้องการบัดนี้อย่างอื่นมีครบหมดเลย อ่ะ อยู่ใส่นอกบัดนี้
ห้านทอง
ห้านทอง
ว่าจะไปซื้อทองเลยเนาะ
<laughs> เหมือนว่าหาห้านทองจะเข้าไปซื้อทองบ่แม่นได้ ตอนนี้ก็นั่งหาห้านไม้ไว้พี่น้องเอ้ยว่าแถบนี้มันว่าเป็นแก้วที่เขาเคยสร้างบ้านโดดเนี่ย ก็คือแถบบ้านไอ้นั่นเนาะ
ป้ายนั้นบ่
มันก่อน
ป้ายทองมันสิแม่น
โดย อยู่ฝั่งนี้ใหม่เนาะ
นั่นแหละแต่ว่า ป้ายทองเพิ่นน่ะนะ แม่นบ่ นี่
แม่นแม่น
ห้านสั่นห้านขายคำเออบ่แม่นขายทอง
มันใครทำ
แม่น
ตัวนี้ไปแจ็คว่าเสียงว่าบ่
โอ้ติดกันเลยนี่บ่
ข่อยก็ยังงงอยู่ว่าเป็นห้านตัวไหนแท้
เอา นี่ได้ห่านไก่คำ
นั่นก็ขายค่ำนั่นก็
ไหน
เนาะ โทรถามมึงบ่เชียงใหม่ดูผ่านไหนแท้
เอาเนาะ เบิ่งมันสิมีชื่อห้านเพิ่นมั้ง
อ่ะ
น่าน่ะ
นี่เนาะ
น้ำใบเวียนเพิ่นน่ะ จันทมอน เด้
อันนี้บ่
แม่นปะ
อ๋อ ไป ไปสิหาห้านพ่อ
เพิ่นอาจสิเคยมาซื้อเนาะแต่เฮาบัดบ่เคยเข้ามา
แม่น เอาบ่เคยมาซื้อ
นี่เด้
ของในเลยบ่ เห็นไปข้างในพุ่นเนาะ
จะแต่ว่าห้านนี้ห้านเพิ่น
โอ้เนี่ยน่ะนั่นน่ะ
เนาะ
ข้างในนี่น่ะแม่นอยู่ข้างในฮะ
โอ้
อืม โอ้ยหมดแล้ว
ใหญ่ดีเนาะ
มีครบหมดเลย
ห้านใหญ่ดี
เนาะ โอเคไปพี่น้องเลยทางบ่อไล่จวดดีๆ โอ้ มาไล่หลังกันกับรถใหญ่เลยอันนี้ โดย
ไป เอา อันเดียวกันนี่แหละเจ้าเดียวกันเนี่ย
โอ้ แม่นแม่น ที่นี่ทางบ่เสียงเพิ่นมาซื้อจักไม้อีหยังเพิ่นว่าให้ฝากเมื่อนำแน่เพิ่นน่ะแป้นนี่แผ่นเท่าไหร่นี่น้อง
แค่นี้วะ แค่หนึ่ง80,000
โอ้ 80,000เอา10แผ่นแล้วก็เล็กอยู่ใส่เล็กมีบ่
เล็กอยู่ใน
เอาเล็กพร้อม เนาะโห ทางบ่ได้ สายจั่ว มาสายเดียวเลย สายเดียวเลยเนาะ เพราะว่าเอาโบราณบันไดยันเพิ่นบ่ไปส่ง เนี่ยแต่ผลได้ลงมาก่อนนี่ ที่นี่เราโทรหาเจ้าแหละเนาะโดยทางหมอไลสบายดีเด้อเนาะ จวดเจียดไว้ดีทันใจ
นะ ใช่ไหม เอาไง
พอไปหาคน มาหามซอยเด็กอยู่ในพุ่นเพิ่นเนาะ
เล็กเจ็ด
มี เด็กนี่เด็ก10 25เด็กปอก20เส้นลวด2มัดตะปู2โล กินข้าวกินน้ำหรือบ่
กินแล้ว
ยังไม่ได้กินหาซื้ออาหารตลาดได้กินก่อน
กินแล้ว
อาจจะซื้อหยังเนาะ
บ่คิดอยากใช่ไหม
<laughs> บ่คิดอยากเจ้า <laughs> ว่าอีดี คือว่าไล่หลังกันห้านที่เจ้าว่าหัดบ่มีแป้นนะมีไม่อย่างอื่นนี่มีโคเบิดเด็กลา
ฟังนี่นะ
แม่น ที่เป็นห้านเวียดนะ อ่ะตอนแรกที่ว่าเพิ่นจ่ายไว้ นั่นบ่
อันนี้บ่ของบ้าน
ตรงเอาเสียงเพิ่น แล้วมีใบบินอยู่นำเบาทองมีค่ะเพิ่นฝากบินมาเมื่อกี้นี่
เส้นจักเส้น
จักเบิ่งนำบินเจ้า
เจ็ด ไม่เจ็ด
บ่เสียง7เส้นบ่
บ่แก้ให้แต่เล่าครับบ่
ฮะบ่ของเฮา
บ่มีอยู่ได้เอาตัวนี้ขึ้นไปก่อน ของเจ้าเลย
ไปแป้น10แผ่น
เป็นโซฟาบ่
โดยเอา10แผ่นแล้วก็เด็กขอบเด็กเส้นเด็กคามลวด
ตะปู
ปู6 2 โล ลวด2มัด
เล็กปอกตัวละเช้า
เด็กปอก20เส้นเด็ก
เล็ก 10 25
10แผ่น
แผ่น10แผ่น อันนี้ของเพิ่นครบแล้วป่ะ
ตัวนี้หน่อยดูตัวนี้ 80,000 90,000อย่างไร
<coughs>
เท่าไหร่
ตัวหนานี่
ตัวนานี่90บ่
ตัวนี้ 80,000
ตัวนี้80ตัวนี้90
ตัวนี้ขึ้นเอาตัวนานี่ด้วยนี่
เพื่อเทคานทำ
เอาตัวนานี่ด้วย
ตัวนาได้ก็ได้
มันคือสีเนาะน้อยกว่ากันนะ
ปูนโอ้แล้วมันอยากพลอยมันไป
แม่นมันบาง
เกาะปูนยังนะ4 เมตร เงินกับ10,000เนาะ
แม่น
เอาไล่จะได้ไล่นี่เมื่อหนีบก้นเลยเนาะ
บ่เลี้ยงให้มันเฉลี่ยให้มันนั่นนะ เราจังนั่งได้บ่
ปูเนาะแต่ก็เอาเล็ก
แม่น
ยังมีเล็กได้นี่เนาะ
เล็กอีก
อืม
งานนี้เป็นเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันมีหลายขนาด
แป้นนาครับเนาะ
ໄມ້ 10 แผ่น ไม้
10 แผ่นก่อน
10 แผ่น
10 แผ่นก็ 90 ก็เท่าใด
900,000
900,000 บ่
แม่นบ่ แม่นอยู่บ่เนาะ
90 เ
90 เປັນ 90
เออ
ໄປເລື່ອງເລກນີ້ບໍ່ເກັ່ງ ແລ້ວໄປບ້ານໃດໃຫ້ແຕ່ເດັກນ້ອຍໄລ່ເລກໃຫ້ມັນ.
ເອີ ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ເຮົາບໍ່ເກັ່ງແຕ່ເຮົາຢາກໃຫ້ເດັກນ້ອຍ
ມີຄວາມຮູ້
ແມ່ນ ກວ່າ ມີຄວາມຮູ້ກວ່າເຮົາ
ໄລ່ເກັ່ງນຳ
ມີອະນາຄົດກວ່າເຮົາ ແມ່ນ.
ຂ້ອຍຍອມຂ້ອຍ
ເບິ່ງເຂົານີ້ບໍ່ຊົງຊິເປັນນະ ແລ້ວບັດ ໂອ້ ເປັນສູ່ຄົນເລີຍວ່າ. ມາ ຂ້ອຍຊິຈັບໃສ່ເພິ່ນນະ ໃສ່ເພິ່ນເດີ.
ໂອ້ຍ. ເຫຼັກເສັ້ນມີໂຕຂະໜາດໃດນ້ອງ?
ເຫຼັກ 10 ນະ.
ໄປ ເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນໄປ. ໄປເບິ່ງລຸ້ນກາງນະ.
ເອົາຕົວກາງ ເອົາໄປໃສ່ຕົວກາງນະ.
ເຂົ້າໄປເບິ່ງເຫຼັກເພິ່ນກ່ອນ. ໄມ້ອັດຄັກໆແທ້ເນາະ ມີຄົບເບິດເລີຍ. ອອກມາ ໂອ້ ມີມັງກອກມັງກົບຢູ່ນີ້ ຄົບເບິດເລີຍນີ້ ຄົບເຊັດເບິດເລີຍນີ້. ອໍ ຢາກມືດໆແດ່. ຕົວລາຄາ ມີລາຄາຫຼາຍແດ່ນີ້ນ້ອງ?
ລາຄາຕ້ອງຕາມໜ້າ.
ຕົວນີ້ໃຫຍ່ໂພດ ຕົວນີ້ເຮົາເຄີຍໃຊ້ ຕົວກາງນີ້ ແມ່ນບໍ່? ຕົວນີ້ບໍ່ກາງເນາະ.
ເອົາ
ແມ່ນບໍ່? ຕົວນີ້ກໍເຫຼັກ 10 ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ຖາມລາຄາ.
ບໍ່ແມ່ນ.
12 ບໍ່ຕົວນີ້? ເອີ ຕົວນີ້ 10 ຕົວນີ້
ເອີ ຫ້ອງຫົວໜ້າມາພີ້.
ຢາກມົວໆເນາະ ມືດແດ່.
ເອົາລາຄາມາ.
ມືດ.
ເຫຼັກປອກເຫຼັກຫຍັງຖາມໄປເລີຍ.
ອ່ະເນາະ ເຂົ້າມາເລືອກເຫຼັກຢູ່ໃນຢູທູບ ມົວເລີຍບັດນີ້.
ເອີ ປົກກະຕິນະ
ເອົາ 25 ເສັ້ນ ເອົາຕົວນັ້ນແຫຼະນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍເຫຼັກປອກ 20 ເສັ້ນ.
ມີຕົວນ້ອຍຕົວໃຫຍ່ຄືກັນເດ້.
ຕົວນ້ອຍແຫຼະ ເພາະວ່າເພິ່ນລັດມັນຊິຢ້ານແບບມັນຍາກ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ກັບຕົວນ້ອຍນະ ເຮົາເຄີຍໃຊ້ຕົວນ້ອຍ.
ແມ່ນ. ອ່ະ ໄປ ໄປເນາະ อ๋อ
เดี๋ยวนี่จะได้ตะปูเพิ่นนี่
เพิ่นเอาเมื่อแล้วบ่
เอาเมื่อล่ะ
โอ้เพิ่นเอาเมื่อก่อนแล้ว
ยังแต่ไม้นี่แหละของเรา
นี่คือ
ได้
อืม
ไม่
ตะปูของเราจ่ายให้เราใส่รถเราแหละ
เลย
โดย
นี่ของเฮา
มีนี่มีแต่เฮาใส่รถเฮาก็ได้เย็นว่าบ่ได้แล้วรักษาเนี้ย
ยำเฮียเนาะ ยำเฮียเนาะ
แม่น
นี่เลย
เอาเมื่อไรบ่ได้
ได้อยู่แล้ว
ถือบ่ได้ถือ
บินเมื่อยบ่เสี่ยงนะ
บินก่อนเนาะ
แล้วว่าฝากให้เจ้าแล้วว่าไปจ่ายต่อเด้อจ่ายแล้ว
จ่ายต่อก็บ่มีแล้วเนาะ
<laughs> ฝากให้บ่ได้แน่หรอ โอ้สมมุติว่าเฮาเอาบงกบมันยังละลายนี่ไปส่งแถวบ้านดงยางอย่างนี้
อาจจะผิดใช่ดงยาง
โอ้ บัด โดย ขนมยาง
แห่ทรายก็มี
โอ้แห่ซากก็มี เบอร์โทรอยู่ในใบบินน่ะเนาะ
นี่
โดยเพื่อได้มีงบได้สร้างเฮไซเพิ่น อ๋อ ถ่ายเพิ่นนับเด็กมาก่อนบัดนี้ เฮ็ดใบบินได้แล้วบ่ ไอ้เด็ก 10ตัวในหยังก็
ตัวใหญ่นะบ่
โต70นะ25เซนแล้วก็เล็กบอกโต20เซนอันโต20,000หั่น20เซน
เล็กลวดสองหมัดเลยเนาะ
โดย ทางเพิ่นมาเฮ็ดใบบินมาจังบ่เสียเวลาเนาะจ่ายเงินแล้วก็จวดเลยหาเงินเด้อบ่ต้องมีเด้อไปกดเงินเด้อเจ้าเด้อ
กดเดี๋ยวไปกดเงินกัน
<laughs> ไปกดเงิน
แม่นอยู่พุ่นบ่
ฮะ
อยู่พุ่นบ่ตู้กด
<laughs> โอ้ไรเจ้าไปกดเงินอยู่พุ่นเราอ่ะตู้
ตู้กดเงินน่ะบ่อยู่บางไหนบ่อะไร
คือจะว่าอยู่
โอ้ยสิได้ไปกดเงินก่อนแล้ว
พาเราไปนะก็บ่ไร
อยู่นี่ก็มีบ่วะ
ฮะ
เบิ่งในนี่กัน
นี่นี่บ่
คือมีทางไปได้
อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปกดก่อนค่ะ
เอาขึ้นไป <laughs> บ่
บ่อะไรนะหาตู้กดเงินน่ะ
หาตู้กดเงินดีๆได้วันนี้
มีอยู่บ่
มีอยู่บ่ตู้อัน บ่มี
อ๋อได้
ไผ
ธนาคาร
ธนาคารยังนะพัฒนา
นี่
บ่การค้า
เจ้าใช้ตัวใด
การค้า
การค้า
แม่นแหละโอ้ โอ้โหเนาะ บอกว่ากดเงินเดี๋ยวเราสิอันนี้กดเงินเลย ให้เราขึ้นไปกดอยู่รถ
อ๋อ
<laughs> เลย
โอ้ยเนาะก็เดียวว่า
โอ้ยกินแล้วว่าจะไปกดอีดีแล้วว่ะ
สิกดอะไรวะ
โอ้ยว่าหยอกว่าทองมีไปกดเงินไว้เราไปหาเงินมาให้ว่าไรว่าไปผู้ได้เราอ่ะตู้ผู้ได้เราอ่ะ
ที่ว่าสิไปกดอะไรนั่นน่ะ
โอ้บ่มีเงินในบัญชีดอกว่าไรเอ้ยกดออกมาเบิดแล้ว เงินรับเงินเดือนมาก็กดออกเบิดเลย
กดไปไว้ใช้
กดมาซื้อนุ่มให้ยังให้ลูกนี่แหละ
ไ
เติมน้ำมันนะบ่
เติมนะ
โอ้ อันนั้นก็เมื่อเอาอยู่พุ่นเนาะค่าน้ำมันเฮา เอาอยู่บ้านแถวๆพุ่นน่ะ พอจ่ายตอนนี้ยันเจ้าอันดาซาบาดนี้ ລູກເມຍຮູ້ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ຮູ້ຢູ່.
ເມຍລາວ ລູກເມຍບໍ່ຮູ້.
ຄືດີເນາະ. ໂອ້ ກົດເງິນບັດ ໂອ້ຍ
ລາວໄປຊີ້ທະນາຄານກັບບໍ່ຄັກຢູ່ນີ້.
ທະນາຄານ
ອະໄລ
ຫາກ່ອນເດີລາວອະ.
ໄປກົດເງິນເດີ.
ໂອ້ ຝົນມານີ້ນີ້ ມາໄລ່ຊິຕາກຝົນເມືອໄດ້ນີ້ ເບິ່ງຄັກແລ້ວນີ້.
ບໍ່ໄດ້ເດ້ ຊິປຽກເນາະ.
ເພິ່ນເຮັດບິນແລ້ວບໍ່?
ນະ ທາງບ່າວເພິ່ນໄປເຮັດຢູ່ ຂຽນໃບບິນມາ ຍອດຂອງເຮົາຊິເບິດເທົ່າໃດເນາະ.
ຂອງບໍ່ຊຽງເບິດເທົ່າໃດຫຍັງ?
ອະໄລຂອງບໍ່ຊຽງ?
600,000 ປາຍບໍ່ຂອງລາວກະ
900,000.
ພີ່
ພີ່
ໂອ້ ຢູ່ນີ້ບໍ່? ຫົກ
660,000 ບໍ່?
ເອີ ອັນນີ້ເສັ້ນລະ
ເສັ້ນລະ 90 ບໍ່?
ເສັ້ນລະ 90.
ເຮັດຕະຫຼົກເດີອະໄລອະ.
ໄມ້ເສັ້ນໜຶ່ງ ເສັ້ນລະ 90 ເນາະ.
ແມ່ນ ກໍໂອເຄຢູ່ ງາມຢູ່ ຂ້າງໃນກໍຫຼາຍເດ້.
ແປ້ນງາມເດ້.
ແປ້ນກໍງາມ ຖືວ່າໂອເຄໄດ້ໄມ້ນີ້ເນາະ.
ໂອເຄເລີຍໄມ້ນີ້ ແລ້ວກໍແຜ່ນລະ 90 ໜຶ່ງເນາະ ປາຍທີ່ເຮົາ
ອ່ະ ໄປເນາະ.
ນັ້ນເນາະ.
ຜູ້ເພິ່ນລາກເຫຼັກມາເລີຍຜູ້ ຄົນຍັງຕຸ້ຍຢູ່ເນາະ. ເຂົ້າຂ້າງໃນເບິ່ງບໍ່ເຫັນເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມືດຕຶບ. ແມ່ເພິ່ນເອົາມານອກພີ້ ໃຫຍ່ຄັກອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ອ່ະ ຕ້ອງໄດ້ມັດໃຫ້ເຮົາໄດ້ເນາະ. ໂອ້ 25 ເຊັນຄືຫຼາຍແທ້. ເສັດບໍ່ໄລ ເຕີມລົມຄັກມາແລ້ວບໍ່ ລົດເຈົ້າຄືແບແທ້.
ຄືອັນນັ້ນແທ້ຕິ.
ເອີ ຄືອ່ອນແທ້ນະ.
ເຕີມລົມຢູ່ເດີ. ໄປເຕີມລົມຢູ່.
ນະ ເບິ່ງ ເອົາເງິນໃຫ້ບໍ່ໄດ້ຊື້ນ້ຳ ແວະຊື້ນ້ຳກິນກ່ອນ ເພາະວ່າຫິວ. ເຕີມລົມອີກເນາະ. ຊື້ນ້ຳກ່ອນເດີ ບໍ່ໄດ້ເດີ.
ບັດນັ້ນໂຕອັນຄ່ານ້ຳມັກນ້ຳມັນເມື່ອພຸ້ນແຫຼະ ເມື່ອຢູ່ອັນນັ້ນກ່ອນ ຊື້ນ້ຳລົດພ້ອມແລ້ວ ເບິດແລ້ວ <laughs> ເຕີມນ້ຳແລ້ວ.
ເມືອບໍ່ເຖົ້າລະໃຫ້ແລ້ວເນາະ.
ໂອ້
ນ້ຳລົດ.
ເອີ
ເຕີມນ້ຳຄົນຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ດຽວໂຕນັ້ນຈັ່ງວ່າກັນ ເມືອຮອດພຸ້ນກ່ອນ.
25 ເຊັນ ເອີ ພໍດີ ສ່ຳນີ້ນະ ເຂົາໃສ່ແຕ່ເກົ່າ.
ແມ່ນ.
ສ່ຳນີ້. ຄົນຫຸ່ນດີເນາະ ໄປເຮັດວຽກຫຼາຍກໍດີ. ມັນເຮົາໂລດ ຈະອວບເຂົ້າອວບ
ໃຫ້ງົດອັນເຂົ້າຢູ່ກໍຍັງເບັງອອກໄປອອກ.
ຄືນນີ້ຫິວເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຕື່ນມາທ່ຽງຄືນກໍໃຊ່
ເອີ
ຍາມຄືນ
ບໍ່ຕຸ້ຍເນາະ.
ມັນບໍ່ຕຸ້ຍ ມັນບໍ່ຕຸ້ຍ.
ບໍ່ ຂຶ້ນຢູ່ໃດ ຂຶ້ນ 10 ປາຍໂລ.
ຂຶ້ນ.
ແຕ່ວ່າເຮົາໃຫ້ບໍ່ໄດ້ແລ່ນ ເຮົາຊ່ອຍແລ່ນໄປນຳຫຼັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຂົ້າຕະຫຼາດຊື້ ຫາຊື້ໃຫ້ກິນກ່ອນ. ຕອນນີ້ມັນກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວນີ້ ມາກິນຢູ່ບ້ານແຖວພຸ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າມາກິນຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ເມືອກິນນຳກັນຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ຫາກິນກໍ
ດຽວຊື້ແນວກິນເມືອກິນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ວ່າແຖວນີ້ຢ້ານຝົນຕົກກ່ອນ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ.
ແມ່ນ.
ມືດມາລະ.
ຊິຫ້ຳລະນີ້ນະ ຂ້ອຍເບິ່ງ <laughs> ຊິຫ້ຳນຳທາງຢູ່ເບິ່ງນີ້.
ມື້ນະເວີຍ ມື້ນີ້
<laughs>
ເປັນຫວັດເປັນໄອເວີຍ.
ແຕ່ວ່າຫ້ອງຫາບໍ່ໄດ້ນີ້ຮຽບຮ້ອຍເວີຍ <laughs> ແຂ່ງຝົນເມືອ. ລາປ່ວຍແພງແນ່ເນາະ.
ສາວແຕວລຸກແລ້ວບັດ.
ເຮັດຄັກແນ່ເນາະ.
ຢ່າມັນນັ້ນເດ້ ເພື່ອມັນຍາກນຳທາງເຮົາ.
ແລ້ວເພື່ອລົດຕິດ.
ແມ່ນ.
ຫາຖົງຢາງມາເທສັງຄົນເນາະ.
ຫາຖົງຢາງຜູກໃສ່.
ລົດແລ່ນມາ ອັນຕະລາຍ.
ຖົງຢາງ.
ນີ້ບໍ່ໄດ້.
ເອົາສີແດງໆ ນີ້ຫຍັງມັນຈັ່ງເຫັນງ່າຍແດ່. ຢ້ານວ່າລົດໃຫຍ່ເພິ່ນແລ່ນນຳ.
ໃສ່ກ່ອນ. ເຮີ້ຍ. ເອົາ ບໍ່ນ້ອຍຈັກປິ່ນແປພວກເຂົາ.
ຢູ່ບັງໃດບັງສູບນະ? ໂອ້
ຢ່າລືມ
ໄດ້ແລ້ວຈ້ະ.
ຍັງເຫຼືອລວດເນາະ ລວດສອງມັດ.
ແມ່ນ ກັບບິນພ້ອມ.
ຍັງບໍ່ຈ່າຍເງິນລາວ ອອກໄປເລີຍ ໂອ້ຍເນາະ.
ຕະປູ 6 2 ໂລບໍ່?
ເອົາ ເພິ່ນເອົາມາ.
ເພິ່ນເອົາມາແລ້ວ. ແມ່ນ.
ເອົາມາແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ລວດສອງມັດກັບໃບບິນ.
ກັບໃບບິນພ້ອມເດີ.
ເບິດເທົ່າໃດ? ແປ້ນ 10 ແຜ່ນ ໄອ້ເຫຼັກເສັ້ນນີ້ 25
25
ອັນນີ້ 20 ເສັ້ນ
20 ເສັ້ນ
ລວດສອງມັດ ຕະປູ 2 ໂລ ຊິເປັນເງິນເລກທີ່ອອກຊິເທົ່າໃດເນາະ.
ແມ່ນ.
ເບິ່ງນຳກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ມັດອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ເອີ ພີ່ແລ້ວກໍໄດ້.
ມັດຕິດກັບນີ້ໃຫ້ນະ ຢ້ານແບບມັນ
ເອົາ ມີສະກໍຂ້ອຍເຫັນລວດຢູ່ກີ້ນີ້. ເອີ ນັ້ນ ເອົາລວດນັ້ນ ກິ້ວແລ້ວ.
ມັດນີ້ຮັບຮອງບໍ່ຢູ່.
ຮັບຮອງບໍ່ຮອດບ້ານບໍ່?
ຮັບຮອງບໍ່ຮອດບ້ານ ມັນຍັງເດ້.
ตามที่พี่เพิ่นมัดมาฮู้รถ
แม่น
คนเคยแก่ไม้จังวะ
คนเคยแก่ไม้เพิ่นอาจสิฮู้แล้ว
แก่ไม้ทาน เฮ็ดธุรกิจมืดบ่
แม่น
ธุรกิจมืดนะ
มาแล้วบัดนี้มาแล้ว ไปวินเฮา สิจักเท่าไหร่
ตกใจบ่บ้าเนาะ
ตกใจ
ต้องห่วง
เลขที่ออก 3170
300,000 บ่
300,000 3,170,000 บ่เนาะ
นี่แหละ
โดย ไป ทางสะบุญ
เจ้าเดินทางก่อนรถบ่ไร เดี๋ยวค่อย
โดย
เดี๋ยวเติมเริ่มซื้อน้ำซื้อหยังกิน เดี๋ยวซื้อน้ำกินแล่นเข้าไปพุ่นแหละ
เดี๋ยวไปจ่ายเงินเพิ่นอยู่พุ่น
ไป ไปก่อนเด้อ
ไปตามออกไป อันนี้คือ
โอ้ ให้อันนั้นซะ ให้คนขับซะ โดย เอา โดย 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 ขอบใจหลายๆ
3 ล้าน
3 ล้าน
170,000
โอ้ย
3,170,000 เออ นี่ เก็บนะ
อ่ะ บ่ได้ออกก่อน
เติมเลย เติมเลย เติมหา ไอ้หยัง 150
<laughs>
ไป แล่นก่อนรถเจ้า โดย ซื้อน้ำกิน ซื้อเอานำกันนั่นแหละ โดย โอ้ โดย ขอบใจหลายๆ เจ้า โดย ไปบัดนี้ไป
อ่ะ บัดนี้ โอ้ ยาวละ
เออ
ค่อยไปค่อยมาเด้อ อ่ะ โอเค บ่ต้องมี
โอเค
แต่ว่าทั้งข่อยสิข้ามไปซื้อของกินก่อน เดี๋ยวเจ้าไป
เด้อ เดี๋ยวข้อยไปถ่ายอยู่หั่น
โดย อ่ะ สำหรับคลิปนี้พ่อพี่น้องเอ้ย จำนวนอยู่ตกอยู่ 3,170,000 เนาะ
โดย
เฉพาะค่าเครื่องพ่อพี่น้อง ค่าน้ำหมกน้ำมันบ่ไล่ยังบ่ได้ไล่เนาะ
แม่น
โอ้ย เงินนำเฮานี่สิเหลือเท่าไหร่ เราถ้าติดตามนำกันอีกเทื่อนึง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ทางสบุญขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อเนาะ พ้อกันอยู่บ้านของน้องแต๋วเพิ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะ สบายดี สบายดี
โดย
โอ้ย